แต่ว่ากินจนอิ่มพุ่นน่ะจังจังได้
อ่าได้กินแล้วล่ะทั้งกินทั้งฟ้าวล่ะฟ้าวนำมัน
ครับ
อ่าวันยา
ค่ะสวัสดีค่ะเจ้นุชเป็นจังไดน้ออันหมู่ส่งเลขมาให้ไปค่ะ
โอ้ยิ้ม
ส่งมาเมื่อคืนนี้
อ่ะ
โอ้ส่งมาเมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้เพิ่นส่งมากลางคืนเนาะคัน
คือขับไทยละเจนุช
แม่นแล้ว
กลางเว็นของเฮานี่จะเป็นกลางคืนของเพิ่น
กลางวันของเรากลางคืนของเขาเพราะว่าเขาเลิกงานประมาณถ้าว่าเป็นบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืน
อืม
โอ้
บ้านเขาหกโมงแลง
โอ้ก็พอเพิ่นส่งมายามมื้อแลงเนาะ
แม่น
ยามกลางคืนเนาะบาดนี้ส่งมาแล้วเมื่อคืนเพิ่นว่าจั่งใดค่ะ
คุยกันว่ายังไงบ้างครับผม
ชุดบนหรือชุดล่างเพิ่นส่งมา
เพิ่นบอกว่าล้างหมดเลยมาเอาล้างไปก่อนแล้วว่ะ
โอ
เอาล้างก่อน
้ ล่างก่อน
เอาล้างก่อนค่อยเอาบนแล้วว่ะ
เป็นชุดดึงลอตเตอรี่
แม่น
อืม
ให้ เอฟ ซี ดึงลอตเตอรี่
บาดนี้ก็ผ่านมือเจ้นุชคือเก่า
จ้ะผ่านคือเก่า
<laughs>
ผ่านคือเก่าได้ไปจั่งใดเลขชุดนี้ฝันดีบ่เมื่อคืนนี้เสี่ยงแล้วบ่
โอ้ฝันว่าไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานคือจั่งงานก่อสร้างคนหลายหลาย
เออ
ไปเฮ็ดงานหนักหลายหนักหนักมันแบกปูนแบกหยังช่วยเขาเนาะในความฝันนั่นน่ะ
อ่า เออ
บัดนี้เพิ่นมาซื้ออั่นเมื่อยหลายก็มาซื้อกาแฟมาซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟกินเนี่ย
แล้วว่าอั่นกินกาแฟกินกับมัดปาท่องโก๋
อืมได้กินบ่
ก็เลย ได้กินอยู่
โอ้
ก็เลยว่าอั่นเอานับเงินให้นะมีแต่เงินเหรียญเหรียญบาททั้งนั้น
เออ เออ
เท่าใดล่ะแม่ค้าว่าซั้นซาวห้าว่าซั้นเพิ่นว่า
อืมเช้าห้าบาท
แม่นเพิ่นบอกว่าซาวห้าเพิ่นว่า
อ่า
ค่ากาแฟน่ะ
โอ
ค่ากาแฟปาท่อง
้
แต่ว่ากินจนอิ่มพุ่นน่ะจังจังได้
อ่าได้กินแล้วล่ะทั้งกินทั้งฟ้าวล่ะฟ้าวนำมันย้านหลานไปโรงเรียนบ่ทันไปหุงข้าวก่อนเด้อว่าซั้นในความฝันน่ะ
โอ
ฟ้าว
อื้ ม
ก็คือเจนุชฝันว่าได้กินกาแฟ
หุงข้าว
แม่นฝันว่าได้จับเงินนำนั่นล่ะ
โอ้ได้จับเงินด้วย
ได้เสียเงินให้เขาเมื่อคืนนี่แต่ว่าเจ้าของนี่เพิ่นได้กินกาแฟ
โอ
เจ้าของน่ะได้กิน
ยี่สิบห้าบาท
้ ยี่สิบห้าบาท
เออ
โอ้เจนุช
อ้าวฝันว่าได้กิน เลขสิบ่เข้าหรอบ่ฮึเนาะ
อืมได้กินก็เหมือนข้าวก่อนเจนุชว่าได้เงินก็ได้เข้านะ
ได้เงินได้สุดก่อน
ได้ชุดนี้เข้านะ
อันนี้ก็ได้เด้อ
เออ
นี่ก็ได้
ได้จับเงินอีกล่ะ
เออ
ได้กินกาแฟนั่นแหล้วกับปลาท่องโกบ่
ปาท่องโก๋
ก็ได้คันมือด้วย
เอ้าบาดนี้ อันปลาท่องโกนี่ก็เลขคู่อยู่แล้วเนาะแสดงว่าจะเข้าคู่ล่าง เพิ่นให้มาแต่เลขล่างบ่ค่ะ
อืม
จ้ะเพิ่นให้มาเลขล่าง
เลขบนเพิ่นสิให้ตอนใด
พู้นแหละอีกวันที่สิบ สิบสี่ สิบห้าพู้นล่ะเขาสิมาอีกเที่ยหนึ่ง
อื
อืมเพิ่นให้มาดึงลอตเตอรี่ก่อน
ม
แม่น
โอ้ เอฟ ซี ขอมาเยอะเจนุชบอกอยากได้เลขกับเจนุชเลขลับเมียฝรั่งอย่างเงี้ยครับผม
แม่นอยู่
จ้ะ
ก็พอดีเลยเนาะเขาโทรมาเมื่อคืนบอกว่าเจนุช
แม่น
โอ้เจนุชก็ไม่ได้นอนเลยเนี่ยคุยกันทั้งคืนเลยเนี่ยนะ
เที่ยง เที่ยงคืนเขาโทรมา
ว่า
อืม
โอ้งวดนี้
แต่ว่าเจนุชก็ฝันว่าได้กิน
ครับ
คันเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าได้กินก็ถือว่าดีอยู่
ครับ
ถือว่าเข้าอยู่เนาะ
ครับ
ได้กินแล้วสิฟ้าวไปหุงข้าวบ่
ว่าไปหุงข้าวให้หลานว่าหลานไปโอ้บ่ย้านบ่ทันโรงเรียนน่ะนะฟ้าวจ้ะว่า
อืม
อืม
ฟ้าวจนว่า แต่ว่าก็ได้กินเทิงกาแฟเทิงปลาตังโก
อา แม่น ก็เลยสะดุ้งก็เลยตื่นพอดีอู้ก็เลยลุกมาหุงข้าว
ครับ
อืม
แสดงว่าเลขชุดนี้เข้าแล้วเนาะ
เลขชุดนี้
หุงข้าวหุงข้าวไหม
เน้นเน้นล่างอย่างเดียว
หุงข้าวเดะ ล้างอย่างเดียว
อ้อบ่หันกับเขาเลขล่างเนาะเขาสี่หนึ่งหนึ่งสี่กลับบ่ค่ะ
แม่น
เจนุชกลับบ่
อันนี้กลับคือกัน แล้วแต่มัก
โอ้มันต้องกลับไว้เนาะบ่
อืม
แม่น
หันกับเขาตัวกลับดิ
แม่น
บ่ได้เข้าตัวตรง
อืม
ต้องกลับเอา
แต่ว่า แอดมินบ่เขียนกลับให้ดอกมันหลายให้กลับเอา
ครับ
แล้วแล้วแต่เพิ่น
เอง แล้วแต่เลือกเลือกเอาตัวมากเอา
ครับผม
อืม
เอามาดูตัวเลขของเจนุชหน่อยครับผม
เอามาเบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวใด
อ่าอ่าเจนุชถือนะครับ
มีเลขเจนุชฝันพร้อมเห็นบ่ล่ะค่ะยับใส่กล้องก่อนก็ได้อ่ะเออว่างแล้ว
เออ เดี๋ยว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 นะครับ นั่นแหละ
สุดเด็ดเมียฝรั่งล่างอย่างเดียวซั่นเน้นล่างว่าซั่น
เอ้าสมมุติว่าเป็นเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยเราต้องกลับหัวลงไหมหกห้าอย่างเงี้ยเก้ากับหกให้ เอฟ ซี กลับเองดีกว่าเนาะ
อืม
ถ้ากลับมันก็จะหลายตัวนะครับเนาะ
กลับเอาบ่หันก็บ่ออกตัวกลับเด้
ครับอืม
กลับหัวเอา
เป็นเป็นเลขสูตรเหรอครับเจนุช
เลขสูตรเขา
โอ้เป็นเลขสูตรนะครับ เอฟ ซี ครับผม
มีตัวใดแหน่คะ
ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหกห้าสองแปดแล้วก็หนึ่งสองนะครับส่วนเลขเจนุชนี่ความฝันก็คือสองห้าฝันตลอดนะฮะ
ฝันตลอด
จนเพื่อนบอกว่าขั้นแขวบอก
เขาว่าจั่งใดเกาะ
คัน
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะเจนุช
ฝันตลอดคันแข้วคันแข้วเราค้านเราค้านโตนะเดี๋ยวเราจะเอาเลขเราไปปล่อยพุ่นนะ
เอารอบนี้ยังจะฝันอีกใช่ไหม
ฝันอีก
เอาเพื่อมาเนาะ
จ้ะ
อันนี้แดงๆเลขเจนุชเพิ่นฝันได้เสียเงินเจ้าห้าบาทบ่
เออ
เศร้าหา
แต่ก็ได้กินปลาโกะกับกาแฟ
แม่น
เออ
สั่งกาแฟเขาอย่างคักเลย
คือรอบก่อนเจนุชก็ฝันแต่ว่าไม่ไม่มีตัวเลขเนาะ
อืม รอบก่อนได้สองร้อยห้าสิบบาท
เออ
แต่ว่าหั้นบ่ได้
ก่อนสิได้
ไม่ได้
ลง
ก่อน
ลง
ก่อนสิได้เลขกันมานี่ก็ต้องฝันก่อนฝันแล้วก็ไม่ได้เลขมาโลด
ว่า
อ่าพร้อมเลย
โอ้ โอ
ได้เลขปั๊บ้ฝันปั๊บเลยคืนนั้นเนาะ
อืม แต่เศร้าสองห้าก็บ่แน่เดะฝันซ้ำกันสองเที่ยล่ะ
อืม
ก็ลองเบิ่งเนาะงวดนี้เนาะ
เอารอบรอบรอบก่อนเจ้นุชได้สองห้าศูนย์
มาฝันได้เงินจักบาทสองร้อยห้าสิบบ่
สองห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบ
ห้าศูนย์ก็ออกไปแล้ว
เออ
ยังสองห้าเนี่ยมาฝันได้ซื้อกาแฟอีกเก้าห้าบาท
เออยังจะฝันอีกโยเจ๊
สามห้าบาท
อื
เออ
มเอฟซีเพิ่น
บัดนี้มีแต่เหรียญบาทเด้
เหรียญบาท
มาเหรียญบาทมันได้ยี่สิบห้าเหรียญ
อ้าว
อืม
จ่ายเหรียญบาท
สิบสิบห้าเออมีแต่เงินเหรียญบาทหมดจ่ายเมื่อคืนนี่
ครับ
นับให้เขาอ่ะ
โอ้นับเหรียญให้
นับเหรียญให้
โอ้แสดงว่าได้เลขชุดนี้มาก็ถือว่าเจ้นุชฝันดีอยู่นะ
สิบ่มีหนึ่งบ่เหรียญบาท
นั่นว่ะ
เนาะเหรียญบาทสิบ่มีหนึ่งบ่เอาตีเบิ่งพี่น้องความฝันตีบ่เก่งปานใด
ครับ ครับตีดูนะฮะ
หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหกห้าสองแปดหนึ่งห้าชุดล่างหกคูนะคะกลับพร้อม
เน้นล่าง
ล่างเน้นล่างอย่างเดียวเพิ่นว่าล่างอย่างเดียวบ่
เน้นล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว
เอามีสิทธิ์จะขึ้นบนไหมนะเจ๊
ก็แล้วแต่
ฮะ มันก็แล้วแต่ละเนาะ
บ่
แล้วแต่
อืมคันแม่นหลุดก็ขึ้นบนเท่านั้นเนาะ
โอ้แต่แต่ แต่แต่ว่าแกเน้นล่างใช่ไหมฮะ
แม่น เน้นล่างเอาก็แล้วล่างมาให้ก่อน
โอ
มันเป็นสูตรล่างแม่นบ่
้
สูตรล่างของเพิ่น
ตัวนี้ อ๋อเพิ่นวางสูตรล่างมาก่อนเพิ่นได้สูตรล่างมา
ครับ ส่วน ส่วนแดงๆก็คือเจ้นุชฝัน
แม่น
อย่าให้เพื่อนคันแค้วอีกนะครับ
เอาบ่แน่เด้เราฝันดูเด้เจ้าหาเนี่ย
<laughs>
เออ
บ่แน่เด้ก็ลงไว้เราเผื่อมันออกพี่น้องเพราะว่าเราฝันดูสองหาเนี่ย
เออ ครับถือว่าแฟนฝรั่งใจดีเนาะได้แบ่งปันแนวทาง
เออ แม่น
ถ้าหนึ่งปีไม่เคยพลาดนี่ถือว่าธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ
เออ มาบัดนี้เจ้าปวดแขนมา
อาเจนุชหนึ่งปีไม่เคยพลาดนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ฮะ ไม่ธรรมดาเข้าตลอดเลยนะ
อืม
ครับ
แปลว่าเรามักเล่นเลขเนาะ
โอ
โอ้
้
ย
สุดยอดเลยติ
มีเท่าใดสุดยอดเลยคนมัก
มาก
คนมักเนาะ
มีเท่าใดขอให้มีเท่าใดเลขตัวใด
งวด งวดนี้ได้ค่าขนมกี่บาท
โอ้เขาให้มาสามพัน
โอ้
โอ
ก็ยังดีโอ้สาธุค้รับสาธุ
อะดีแล้วละบ่เจ้นุชสิบ่ซื้อแม่นบ่
บ่
ซื้อให้เขาอย่างเดียว
ซื้อเขาอย่างเดียว
อืม
เอาแต่ค่าขนม
บอกเลขมาโลดโอนซื้อเขาอย่างเดียวซื้อแล้วก็บอกเขาไป
เจ เจ้นุชจัดให้
จัดให้ไป
เจ้นุชเราอั่นซื้อเลขก็บ่ค่อยเข้าเราก็เลยบ่ซื้อ
<laughs> อืม
ส่วนมากซื้อเลขนี่ สิหลุยเนาะเพราะว่าซื้อบ่
ลุย
ครับ
หมด
ครับ
แม่น
อืมเราซื้อบ่หมดเราเลย
ผม
ซื้อให้
บ่ค่อยซื้อ
ซื้อให้เขาก็ดีแล้ว
เออ
จักหมานบ่
แม่น
อืม
เอาติปเอา
เอาติเอา
แม่น
เขาจะนุชซื้อเองเท่าไหร่หลุยใช่ไหม
แม่น
ลุย
ของเพิ่นบ่หลุยเด้
ครับ
ของคุยของเพิ่นเต็มเต็ม
ของเราลุยเราซื้อบ่ถูก
ของ ของคนอื่นน่ะเข้ามาแล้วสิบงวด
อ่า
ส่วนของเจ้นุชเนี่ยหลุดมาแล้วสิบงวด
<laughs>
ระวังความฝันเจ้นุชนะครับเพื่อนก็เลยคันแขวก็เลยเอาเลขสูตรมาให้เลย
แม่น
บัดปล่อยเลขเขาแล้วแม่นเนาะเจ้นุชเนาะ
เออ
แม่นมันดวงมันไปจั่งซั้นแหม
ดวงดวงไปคู่กันครับผม
คือคือว่าหลวงนี่เป็นผู้ ดวงเป็นสะพานบุญ
แม่น
อื
เออซื้อเองก็บ่ค่อยได้เนาะ
ม
แม่น
ต้องเป็นสะพานบุญคือว่า
สะพานบุญให้เขาแม่น
ให้เขา
เอาแล้วแล้วเขาจะ
อยู่
อืม
กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ครับเจนุชพอรู้ไหม้
โอ ยบ่แน่นอนสองสามปีพู้นแหล้ว
โอ้ ถ้าเกิดมาก็มาหาเจนุชเลยใช่ไหมครับ
เขาได้
มาเขาเขาโทรมาเขาก็นี่มาเลย
เพิ่นไปอยู่โดนแล้วบ่ค่ะเพิ่น
อืมตรงแสดงเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเหรอครับผม
สนิทกัน
แล้วทีนี้เขารู้ไหมว่าเอาตัวเลขของเขามาลงช่อง
เขารู้
เขารู้อยู่เขาก็ดูอยู่
ก็เขาเบิ่ง YouTube ก็ยังว่านั่น
เขาก็ดูอยู่
โอ
เด้ปล่อยบ่เข้าจักเที่ยก็ยั
ตลอด
้
งว่านั่นเด้
โอ้
ก็ยังว่าให้เลขมาปล่อยก็ยังว่านั่นเด้
กลัวกลัว
บ่ฮู้จั่งใดเนาะ
ผมผมผมก็กลัวเขาจะว่านะแต่แต่เขารู้เนาะอืมผมก็ลืมไปว่าคันแขวนี่เนาะเออใช่ใช่
เขารู้ เออเขารู้
ก็เราให้เลขมาปล่อยเนาะ
เขาเบิ่ง
อืม ครับถ้าอ่าเลขเมียฝรั่งได้ดูตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันเป็นแนวทางเนาะเจนุชเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างบุญไปอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าก็มีเขามีรุดกับพิจารณาพี่น้องค่ะ
ครับผมเป็นแนวทาง
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ
เป็นแนวทาง
ครับ
บ่ได้การันตีตัวเลขคือตามที่เพิ่นซื้อเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นซื้อชุดนี้ล่ะ
ครับ
ล่างน่ะ
ซื้อชุดนี้ล่ะ
แต่ดีตรงที่เพื่อนไม่ห่วง
บ่
ได้ปุ๊บปล่อยมาเลย
ค่ะ คันแม่นซื้อถือ
แม่น
ครับ
เข้าก็ได้บุญเนาะเจนุช
ครับเจ๊นุชยังไม่ไปซื้อให้เพื่อนฝรั่งใช่ไหมครับนี่
แม่น โอ้โอ้ยังยัง
ย่างก็ได้มาเมื่อคืนนี้อ่ะยกอีกรอ้บหนึง
โอ
จักหน่อยพู้นล่ะพู้นล่ะ
เลยค่ะ
ทางงานทางช่องก็ขอลงก่อนเนาะให้เอฟ
ใกล้ๆก่อน แม่น
ซี ได้เห็นก่อนเนาะก่อน
แม่น
อืมเดี๋ยว
เจนุชก็ไปซื้อ
เพิ่นสิไปดึงลอตเตอรี่ให้
ครับลอตเตอรี่ขายยังขายแล้วเนาะ
ขายแล้วแล้วก็สิออกไปดึงลอตเตอรี่
เดี๋ยวจะได้ไปปั๊มบเจนุชไปหาซื้อในปั๊มในหนองหานเนาะ
หาซื้อในปั๊มหนองหานนั่นแหล้ว
มี เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับผมเลขลับแฟนฝรั่งนะครับเนาะวันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับผม
ค่ะผู้ใดชอบบนก็
แล้วแต่
ขึ้นบนได้
ลองพิจารณาดู
ถ้าผู้บ่มักล่างเนาะ
ครับ
แม่น
หรืออาจจะซื้อบนซื้อล่างก็ได้ใช่ไหม
งบน้อยก็ซื้อแต่ล่างแต่ว่ากลับพร้อมนะเจนุชบางหันมันออกตัวกลับเด้เพิ่นให้มาสี่หนึ่ง
ครับ
แม่น
อืมหกเป็นเก้าได้เด้อแอดบ่อยากเขียนเพราะว่ามันสิหลายของ
ให้
ครับ
เพิ่น
ให้เพิ่นกลับเองเพิ่น
เอาเป็นหกเจ็ดเป็นเก้าห้าก็ได้เด้อกลับหัวเอา
กลับเอา แล้วแต่มักกลับเอา
แม่นอยู่ค่ะคัน
ครับ
มันสิอยู่ในนี้นะเลขก็ได้
เฮาเขียนให้
อืม
โอ้งวดที่แล้วนี่เพิ่นคัดมาให้แค่สามคู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นคัดมาให้เต็มสูตร
ครับ
มีหกคู่
เพราะว่า
เพื่อพลาดเนาะ
ช่วงต่องวดเนี่ยเหมือนครับ
อืมช่วงตรงงวดเดียวสิ
ไม่แน่อาจจะตัดให้ก็ได้เนาะไม่รู้เนาะ
อืม
แม่น
ก็ส่งมาแบบนี้เราก็ลงแบบนี้แหละครับ
บัดนี้สามตัวบนนี่เลขบนนี่เพิ่นจังสิส่งทีหลัง
พู้นล่ะวันที่สิบสี่สิบห้าพู้นบอกเพิ่น
สิบสี่สิบห้า
เออ ประมาณพู้นล่ะจั่งค่อยบอก
โอ้เพิ่นส่งให้ก่อน เอฟ ซี ขอมาหลาย
แม่น
ครับ
รับสายใหม่
รับสายใหม่
เอออัน เอฟ ซี ต้องโทรผ่านแอดมินเด้อเพราะว่าเจนุชโทรศัพท์พังบ่มีโทรศัพท์ใช้
แกไม่มีโทรศัพท์ครับผมมันพังอืม
โทรศัพท์เพิ่นพัง รับสายหลายเนาะ
โธ่
<laughs> ห่างแล้วว่าซั่นโอ
ห่าง้แล้ว
ยสิได้หาให้ใหม่ละพี่น้องบาดนี้ เอามีโชคมีลาภมันหมานงวดนี้เจนุชก็สิได้โทรศัพท์ใหม่อยู่ดอกงวดนี้
ครับ
ห่างเนาะอันเก่ามันรับสายบ่ไหวคนโทรหลายเนาะเจนุช
มันใหม่มันใหม่
เอามันไม่
มันมันงอก
มันใหม่มันใหม่มันนอก
มันราคาถูกมันงอก
<laughs> รับได้ถูๆไทยๆแบบ
อืม
เออ ใช่
อืมติดติดขัดขัดไป
มัน
ติดที่ขัดขัด
อย่างนี้แหละครับเนาะ
มันอันนอกมันดูเขา
ไป
ครับ
หลายมันโดนแล้วเนาะโทรศัพท์
ครับผม ก็พอที่ฟังกันรู้เรื่องครับแต่ว่า
ค่ะเอาขอบ ค่ะเอา
กันรู้เรื่อง
ทีทีนี่ไม่ได้เลย
บ่
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะจังใดก็
อืม
ค่ะ
ให้โชคให้หมานค่ะ
ครับขอบคุณครับเจนุชครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ